สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองกับโอ๋ตอนเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวมือสองเอาไว้ใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้กดติดตามกดหัวใจไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองกับโอ๋ตอนเดียวในคันต่อไปนะครับ วันนี้นะครับโอ๋ตอนเดียวจะมารีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองนะครับ เป็น อีซูซุ All New นะครับ ทั้งหมด ห้า คันนะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ ผมจัดโปรฟรีดาวน์ทุกคันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า ห้า คันนี้มีรุ่นไหนบ้าง ปีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ครับ มาพบกับคันแรกนะครับ เป็น All New Isuzu ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สีขาวรถสวยนะครับ ตัวสวยเลยทีเดียวสำหรับคันนี้ จัดโปรฟรีดาวน์ให้ทุกคันนะครับ คันแรกนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับ ดูนะครับ สวยใสไร้ที่ติเลยนะครับ ปีคันนี้ปี สองพันสิบสาม สีขาว เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ All New เนี่ยเป็นรถที่มีความนิยมกันนะครับ มากๆเลยสำหรับ รถกระบะนะครับ ตอนนี้ อีซูซุมาแรงอยู่แล้วนะครับ ราคาก็พิเศษเลยนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ ขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ จัดโปรฟรีดาวน์ให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ ลูกค้ามีเครดิตดี จัดฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยนะครับ คันแรกราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรถ กระบะ All New นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ วี จี เอส Turbo คันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ออปชั่นครบ คันนี้ มีกระทะผ่ายางบรรทุกนะครับ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวสำหรับวัยรุ่นต้อง All New นะครับ All New นี่แต่งง่ายใช้งานง่ายนะครับ จะทำประหยัดก็ได้หรือว่า จะทำให้แรงก็ได้นะครับ รถสวยนะครับ ตัวสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนการันตีให้นะครับ เครื่องยนต์ดีชัดซีสวยคันนี้ มีล้อกระทะผ่ายางบรรทุกแล้วเรียบร้อยใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ สองพันห้า วี จี เอส Turbo นะครับ โอ้ตอนเดียวตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ก็ผ่อนประมาณสัก เจ็ดพัน กว่านะครับคันนี้ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็น All New สองพันสิบสอง ครับ สองพันห้า วี จี เอส Turbo คู่แฝดสีน้ำเงิน สอง คันนี้นะครับ คันแรกนะครับ ดูคันแรกทะเบียน สาม ทบเท่าขอไข่ หกสี่หนึ่งสาม นะครับ ตู้ทึบ สองเมตรสิบ ตัวสวยกระทะผ่ายางบรรทุก เสริมแหนบพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตู้สวยตัวสวยกระทะผ่ายางบรรทุกนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สวยๆเลยคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับคันนี้ ตู้ตู้ก็สวยมาก นะครับใช้งานได้เลยนะครับท่านใดสนใจนะครับชอบคันนี้โทรหาโอได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ คันนี้รถสวยเลย ปี สองพันสิบสอง สองพันห้า วี จี เอส Turbo กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกตัวท็อปสุดนะครับ สีน้ำเงินคันแรก สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อไปเป็นสีน้ำเงินคู่แฝดกันนะครับ คันนี้เหมือนกันกระทะผ่ายางบรรทุกนะครับ เสริมแหนบเรียบร้อยพร้อมใช้งานทะเบียน เจ็ดเจ็ดศูนย์สอง คันนี้นะครับ ก็จองกันเข้ามาได้เลยถ้าสนใจนะครับโอ้ตอนเดียวตั้งอยู่ใกล้กับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือสองกระทะผ่ายางบรรทุกเหมือนกันนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยดูด้านหลังนะครับ สวยตู้สวยนะครับ รถสวยตัวสวยเครื่องดีชัดซีสวยแน่นอนการันตีให้สำหรับรถกระบะตอนเดียวมือสองที่โอตอนเดียวนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ โทรมาหาโอตอนเดียวได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ หรือจะโทรปรึกษาไฟแนนซ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า สอง สอง นะครับก็จะเป็นเบอร์ของคุณนันทวันนะครับคุณนันคุณหนูนันนะฮะคุณหนูนันก็จะเก่งเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ คันสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับเป็น All New ปี สองพันสิบห้า สองพันห้า วี จี เอส Turbo ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้รถสวยเลยนะครับ ก็รถเพิ่งเข้ามานะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ ตู้ทึบสูงสองเมตรสิบพร้อมใช้งานนะครับตัวสิบปีสิบห้าในตัวสุดท้ายก่อนเป็นรุ่นเป็น Blue Power นะครับ ตัวสวยมากคันนี้นะครับบอกเลยว่าการันตีให้เลยนะครับปีสิบห้าคนหาอยู่นะครับ อันนี้ขอให้ด่วนๆนะครับยังไม่ได้ลงโฆษณาเลยนะครับ เพิ่งมาเพิ่งเปิดตัวเลยคันนี้ All New สองพันสิบห้า กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกตัวท็อปสุด สองพันห้า วี จี เอส Turbo นะครับ ท่านใดรับคันนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับ โอตอนเดียวตั้งอยู่ใกล้กับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับสาขาที่หนึ่งสาขาที่สองติดกับโลตัสบางกรวยไซน้อยนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับสาขาที่สองคุณหนูนันก็ดูแลอยู่นะครับที่นี่ผมก็จะดูแลอยู่นะครับ รถกระบะตอนเดียวมือสองต้องโอตอนเดียวขอบคุณมากๆครับ